สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เจอกันวันที่ วันอาทิตย์ที่เจ็ด มกราคม นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย บ่ายโมงนะฮะ อืม เมื่อวานพูดผิด <laughs> บอกว่าวันที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงๆคลิปเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าวันที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ <laughs> เอ่อ อัดคลิป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซะนานจน จนติดคำว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ก็ ไม่ว่ากันเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักอะไรมากมายนักเท่าไหร่เนอะ ก็วันนี้ก็นะ ตามที่บอก เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก็ อืม เรื่องมาต่อเรื่องจักรยานกันนะ จักรยานพับญี่ปุ่นยี่ห้อ Doppelganger นะ ก็ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วที่ พูดถึงเรื่องจักรยานวันนี้นะ ก็ตามที่บอกนะนะ เอ่อ เรื่องลมยางอ่ะเรื่องลมยาง ลมจักรยาน ลมยางจักรยาน ลมที่ สูบมาในยางจักรยานนะ ก็ตามที่บอกก็ ทางร้านที่จัดส่งมาก็กลัวปัญหาเรื่องความร้อนเรื่อง ของอากาศเรื่องของความกดอะไรต่างๆนะตามหลักทางวิทยาศาสตร์ตามหลักทาง ฟิสิกส์หรือว่าตามหลักการทั่วไปนะเอาง่ายๆว่า กลัวว่าถ้ามันร้อนจัดแล้วมันพองขึ้นมามันอาจจะ เกิดความเสียหายได้เขาก็เลยปล่อยลมยางออก ทีนี้มันก็ เอ่อเมื่อเช้านี้ผม นำจักรยานไปที่ร้าน ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมจักรยานเนี่ย ปรากฏว่าร้านปิด ผมจะมาเติมลมยางจริงๆอ่ะผมผมออกไปตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตรงด้านหน้าป้อมยามหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะเขามีสูบเขามีสูบนะเขาบอกว่าอุ้ยทำไม เอ่อ ล้อมันยางมันไม่ค่อยมีลมเขาก็เลยเอาสูบมาให้แต่ว่าหัวสูบจักรยานมันเป็น มันเป็นปั๊มลมหรือมันเป็นหัวจุกของมันนะมันเข้าไม่ได้กับกับตรงนี้นะมันเป็นจุกเขาบอกว่ามันจุกของของเขามันจุกสำหรับ สูบ รถมอเตอร์ไซค์ จุกรถมอเตอร์ไซค์มันก็ สูบไม่ได้นะทางรปภเขาก็ใจดีใจดีนะอุตส่าห์มาดูให้อุตส่าห์เอาสูบมาให้อุตส่าห์มาสูบแล้วมันไม่ได้เพราะว่าจุกมันคนละแบบ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปที่ร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมจักรยานตรงถนนด้านหน้านะหน้าหมู่บ้านนะนะปรากฏว่า โชคดีมากเลย <laughs> ร้านปิด ร้านปิดครับท่านผู้ชมครับร้านปิดโอ้โห งานงอกแล้วทีนี้ ไปปั๊มน้ำมัน นึกว่าจะมีเอ่อเป็นปั๊มแก๊สสินึกว่าจะมีจุดเติมลม ก็ปรากฏว่าถาม ที่ปั๊มละ ไม่มีจุดเติมลม โอ้โหโชคดีมากโชคดีอีก โชคดีอีก พอมาผ่านร้าน ร้านซ่อมรถยนต์ ผมผมก็ถือว่าผมผมน่าจะเออโอเคแล้ว ร้านซ่อมรถยนต์เนี่ยคือ ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยร้านซ่อมรถยนต์ทุกร้านเนี่ย มันจะต้องมีจุดเติมลมไหม หรือว่าไม่มี หรือว่ามีเฉพาะร้านที่รับซ่อมปะยางเท่านั้น หรือว่ายังไง <laughs> หรือยังไงหรือว่า หรือผมเข้าใจผิดหรือยังไงเออ คือคือคือในความคิดของผมอะผมผมผมคิดว่าร้านซ่อมรถยนต์เกือบจะทุกร้านนะ เออยกเว้นร้านซ่อมเครื่องเสียงและร้านซ่อมแอร์หรือร้านซ่อมอะไรเนี่ย มันน่าจะมี จุดสำหรับเติมลมยางรถยนต์ไหม หรือว่า ไม่มีหรือว่ามีเฉพาะร้าน รับปะยางรถยนต์หรือเปลี่ยนยางรถยนต์หรือเปลี่ยน หรือซ่อมปะเปลี่ยนยางรถยนต์เท่านั้นที่จะมีหรือว่าร้านทั่วไปมีหรือไม่มีช่วยบอกผมผมด้วยเขาบอกว่า เอ่อร้านนั้นเปิดนะ เขาบอกว่า ไม่มี จุดเติมยางเอ้ยไม่มี ไม่มีสูบรถยนต์เอ้ยไม่มีสูบเติมลม ผมก็เลยงง คือไม่มีสูบสำหรับเติมลมยาง จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ หรือว่าไม่มีจุดเติมลมคือหมายถึงว่าไม่ว่ารถยนต์จะยางแบนยางแฟบหรือว่าต้องการเติมลมก็ไม่มีหรือเปล่า แต่ก็ ผมมองดูมันเหมือนกับมันมี มันมีจุดเติม ยางอยู่นะแต่ว่ามันมันมันอาจจะเติมสำหรับรถยนต์คือถ้าเขาบอกว่า ไม่เอ่ออันนี้เป็น จุดเติมยางรถยนต์แต่ว่าไม่มีหัวจุกสำหรับ จักรยานและมอเตอร์ไซค์ก็ยังโอเคนะแต่เขาบอกว่าไม่มีจุดเติมยาง ไม่มีจุดเติมลมยางโอ้โหผมนี่งงเลย ร้าน ร้านซ่อมรถยนต์นี่ ผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันต้องมีจุดเติมลมยางรถยนต์นะหรือว่า หรือว่าผมคิดไปเองว่าร้านซ่อมรถยนต์นี่มันจะต้องมี จุดเติมลมยางรถยนต์หรือเปล่า อันนี้ใครที่เปิดร้านหรือเปิดอู่หรือว่าไปอู่บ่อยๆช่วยบอกผมหน่อย เออเออแต่ก็ไม่เป็นไร นะ ก็ เขาไม่ใช่ร้านซ่อมปะยางรถยนต์ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะไม่มี เอ่อจุดเติมลมยางนะ ไม่ได้บอกว่าจุดเติมลมยางรถยนต์นะจุดเติมลมยางแต่ถ้ามีจุดเติมลมยางแต่ถ้าบอกว่ามันเติมมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เติมจักรยานไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงแต่นี่เขาบอกว่าไม่มีจุดเติมลม โอเคผมก็เลยมาอีกร้านนึงที่อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านนั่นแหละผมก็ลืมนึกไปตอนแรกนะ ปรากฏว่าเป็นร้าน ซ่อม เออเป็นเป็นร้านเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนแม็กปรากฏว่าร้านนั้นปิด ร้านปิดวันนี้นัดใจพร้อมใจก็ปิดจริงๆเลยวันอาทิตย์ โอ้โห ทำไงดีล่ะทีนี้ เอาวะ <laughs> เอาไงก็เอากัน ผมเลยสั่งซื้อ สูบ เติมจักรยานซะเลย นี่ ผมค้นหาร้านมาแล้ว โทรไปถามร้านที่อยู่แถวบ้านเป็ดขอนแก่นนี่เขาบอกว่าเขาไม่มีขายนะ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่ผมวางแผนไว้แล้วก็มีอีกร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้าน VELO-C อยู่ที่ถนนหลังเมืองตัดกับถนนชีท่าขอน ถ้า พูดง่ายๆก็คือ ถนนหลังเมืองอะนะเส้นที่หลังเมืองอะนะหลังเมืองถนนหลังเมือง ไปตัดกับสี่แยกที่ตัดกับถนนชีท่าขอนนะ มันก็คือเส้นหลังโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ นะ ร้าน VELO-C เขามี สูบจักรยานขาย สองร้อยหกสิบบาทผมเลยติดต่อที่ร้านเลย ตอนแรกจะให้หลาน ไปรับมาหลานบอกว่า สั่งแก๊ปดีกว่าให้แก๊ปมาส่งโอ้โหก็ เออจริงๆผมก็ลืมนึกไป เขามีบริการส่งแก๊ปด้วยนะ รวมแล้ว สูบเนี่ยสองร้อยหกสิบบาทแล้วก็แก๊ปเนี่ยค่าส่งเจ็ดสิบสองบาทรวมแล้วสามร้อย สามสิบสองบาท เฮ้ย ยังไงก็ต้องเอาละ <laughs> ผมเลยติดต่อที่ร้านแล้วก็ขอเบอร์โทรที่ร้านเอ้ยขอเบอร์บัญชีที่ร้านนะโทรไปที่ร้าน ตรงนี้นั่น โอนตังให้ที่ร้านแล้วก็ให้ร้านเรียกแก๊ปมาส่ง รวมแล้วสูบนี้สองร้อยหกสิบบาท ค่าแก๊ปส่งเจ็ดสิบสองบาท มาส่งที่บ้านเลยครับนี่ฮะได้มาแล้ว ร้าน VELO-C ถนนหลังเมืองเส้น หลังโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะ พูดง่ายๆก็คืออยู่ เอ่อตัดกับถนนชีท่าขอนนะ ถนนหลังเมืองตัดกับชีท่าขอนนะสี่แยกใกล้ๆสี่แยกตรงนั้นแหละแต่ผมก็ไม่เคยไปเดี๋ยวผมจะลงพิกัดร้านให้เอางี้ดีกว่า แล้วก็มีเบอร์โทรร้านด้วย เนาะอ่ะ โอเคนี่ได้มาแล้ว เผยตัวซะหน่อย สองร้อยหกสิบบาทนะ B Series ปั๊ม นี่ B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  E E นะฮะ B ที่แปลว่าผึ้งเนี่ยนะผึ้งเพิงเพิงเพิงภาษาอีสานเอ่ยว่าเพิงภาษาไทยเรียกว่า ผึ้ง เอ่อภาษากัมพูเชียเขาเรียกว่ากระมึม กระมึม <laughs> ผมฟังตลกเพชรพินทองมา ภาษากัมพูเชียกัมพูชาเรียกว่ากระมึม กระมึม ภาษาไทยเรียกว่าผึ้ง ผึ้ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า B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  E E ภาษาอีสานเรียกว่าเพิง โอ้โห ได้ไปละ จัดไป นี่โอ้โห การรอคอยที่ต้องการมากมากเลย นี่นะฮะ แกะ เลย จุ๊บ นะ เก็บ โอ้โห มีเรื่องราว <laughs> อุ้ยเขามีหัวจุกมาด้วย โอ้โห ดูที่ว่ามันจะได้ไหม มีเกจวัดด้วยนะ เกจวัดอัตราแรงลมแต่ตัวนี้ ยังไม่สนใจแล้วสนใจเอาลมเข้าไปในลมใน ล้อจักรยานมากกว่า มีเกจวัดด้วยอ่าอันนี้ เป็นเรื่องดีเทลปีกย่อย แล้วก็มี มีหัวจุก โอ้ ผมไม่รู้เนี่ย มันใช้ได้ป่ะ เออมัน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  แต่มันใช้ได้แหละแต่ว่ามัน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 หัวจุกแบบไหนเนี่ยมีหัวจุกทับรองด้วย ยังไงเนาะวันนี้ โอ้ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อน ลองดูล้อ ตกขอบหรือเปล่า อืม อืม ตาก็ไม่พอดีด้วย เอ้า ลองดูสิ โอ้ได้เลยเออได้ได้ได้ มันดังจิ้วเลย เข้าไหม เข้านี่ อันนี้ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ต้องไปดูด้านหน้า ด้านหน้านี่มันอ่อน ดูด้านหน้ามันจะรู้เลยว่าเข้าหรือไม่เข้า <laughs> โอ้ ตกลงมันเข้าหรือไม่เข้า เดี๋ยว ลมออก ลมออกอยู่ แสดงว่าลมออกก็แสดงว่าลมปลายทางถึงตรงนี้ลมออกมาตรงนี้แสดงว่าเข้า แล้วตรงนี้ เราก็ไม่เคยใช้ โอ้ เอ๊ะแต่ว่าเข้าอยู่นี่หว่า โอเค แสดงว่าเข้าอยู่เพราะว่าลมมันออกมาอยู่ ต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นหัวจุก เอา เปลี่ยนก็ช่างมัน ฮ่า ลมออกอยู่ มันฟิวฟิวฟิวอยู่ อย่างว่าลมมันออกมาอยู่ หรือว่าทางนี้ เห็นนะ ผมไม่รู้ว่า ลมออกตัวเดียว ลมตัวนี้ไม่ออก เดี๋ยวพอลมออกตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้เป็นปลายทางของลม ที่มันออกมา มันก็ต้อง เอาตัวนี้ใส่เข้าไป ขอให้เข้าเถอะถึงมันจะนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันเข้าแสดงว่ามันเข้าเราก็ต้องใช้ความ เอ่อต้องใช้เวลาหน่อย ขออย่างเดียวขอให้มันเข้าอันอันนี้มัน จุกอย่างเงี้ยมันจุกสูบสูบเอ่อ นี่ ลมยางฟุตบอลพวกวอลเลย์บอลอะไรเนี่ยนี่ จิ้มเข้าไป โอ้ โอ้อันนี้มันขนาดต่างกันอันนี้ขนาดเล็กโอเค จุกนี้ จุกนี้แหละถูกต้องแล้ว โอเค แล้วตรงนี้มันทำมันมีหน้าที่ทำอะไร มันน่าจะเป็นตัว ตัวล็อกโอ้ตัวล็อกนี่ โอเคละ ล็อก อ๋อ ตัวล็อกให้นั่นโอเค โอเค เดี๋ยวมันก็ไม่มี ไม่มีเกลียวหมุนนะตรงนี้ โอเคเอาตายแล้วลองดู ล็อกไหม เออ ล็อกเหรอ เดี๋ยวมาเข้าแล้วโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาตัวมายึดจับ โอเค โอเคขอเติมลมก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ